สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ หนึ่ง สอง สาม สวัสดีนะครับนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุกนะครับ ประจำในวัน พุธที่หกนะมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แรมเก้าค่ำเดือนสอง ปีชวดตามปฏิทินโหร นะครับ วันนี้ ห้ามทำการมงคลใดๆนะ จะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆ ห้ามทำการมงคลในวันนี้นะครับ เพราะว่าเป็นวันอุบาท นะเป็นวันอุบาท ให้ฤกษ์ไม่ได้ด้วยนะครับ ในดวงชะตาประจำในวันนี้นะครับ โอเคนะ ในดวงชะตามาพูดถึง ในเรื่องของความฝันกันก่อนเลยนะครับ สำหรับผู้ที่ฝันในแรม เก้าค่ำเนี่ยฝันในแรมเก้าค่ำถือว่าฝัน จะดีเสมอ ถึงแม้ว่าฝันร้ายก็จะกลายเป็นดี นะครับเออ มาถึงนุ่งผ้าชุดใหม่ นะสวมใส่เสื้อผ้าชุดใหม่ประจำในวันพุธ มีสุขมากนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณเอาชุดใหม่ใส่เลย คุณจะมีความสุขทั้งวัน happy ending นะสาวสระหัวใหม่ในวันศุกร์จะเป็นความ ตัดผมใหม่ในวันศุกร์จะเกิดในวันพุธ จะเกิดทะเลาะวิวาท นะครับ ตัดเล็บวันพุธเจริญสวัสดี ทาน้ำมันในวันพุธมีสิริ สวัสดีนะครับ ในดวงชะตา เซียมซีนะประจำในวันนี้นะครับเขย่าก่อนติ๊กตอกติ๊กตอกได้ใบที่สิบสอง โชคชะตาของท่านนะครับในช่วงนี้สถานการณ์เต็มไปด้วยอุปสรรค นะท่านจะต้องทำทุกอย่างเนี่ยด้วยความระมัดระวังรอบคอบ ให้มากนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะต้อง ถอยกลับมาตั้งหลักก่อนแล้วก็ทบทวนในสิ่งต่างๆให้ละเอียดถี่ถ้วนนะจะปลอดภัยมากกว่าสิ่งที่ท่านคาดหวังในช่วงนี้นะครับ ยากที่จะสำเร็จนะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องอดทนรอคอย สักระยะหนึ่งนะครับ ในเรื่องความรักของท่านเนี่ยจะต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตนต้องอดทน นะจึงจะสามารถฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ ธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้จะพบกับอุปสรรคปัญหาขอให้ท่านเนี่ยอดทน นะครับรอคอยนะจะดีในดวงชะตา สมัครงานนะยังไม่สามารถหางานทำได้ นะครับต้องรอไปอีกสักระยะหนึ่ง ในเรื่องของคะแนนสอบก็ถือว่าค่อนข้างดี นะครับสามารถสอบผ่านได้ นะในดวงชะตาของคุณ โอเคนะครับมาดูดวงชะตาต่อมาเลยช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาวทูดี นะครับ ในดวงชะตาเนี่ยพูดถึงในเรื่องของสี นะครับประจำในวันพุธเนี่ยสีที่ควรเว้นก็คือสีชมพู นะครับสีชมพูควรเว้นในวันนี้ไม่ค่อยดีนะครับสีที่ดีประจำวันก็จะมีเขียวฟ้าดำส้ม สีที่ดีสุดเลยในวันนี้คือสีดำ สีทองสำริดสีโกโก้นะครับรองลงมาคือสีขาวสีเหลืองสีครีม นะ ก็ถือว่าดีในดวงชะตาทิศ ที่ดีประจำวันก็จะมีทิศตะวันตก เฉียงเหนือแล้วก็ทิศตะวันออก เป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้ นะครับในดวงชะตา วันนี้อิทธิพลก็จะมีดวงดาวย้ายนะครับก็คือ ดาวพระศุกร์ นะ ดาวศุกร์เนี่ยจะเดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็วนะครับไม่ต้องห่วงเพราะฉะนั้นเนี่ยศุกร์ถือว่าเสริฐตลอดทั้งปี นะครับไม่ได้มีปัญหาหรืออุปสรรคใดๆ นะมาเร็วไปเร็ววิ่งเร็วเพราะฉะนั้นคุณต้องรีบทำ นะครับรีบเก็บรีบทำทุกสิ่งทุกอย่างจะประสบผลความสำเร็จนะถ้าใครชักช้าเนี่ยแหมคุณตก รถไฟแน่นอนเลยนะคุณจะต้องรีบนะครับ ดาวศุกร์เนี่ยไปอยู่ในราศีธนูอยู่ในเรือนพระพฤหัสบดีเนี่ย ส่งผลให้คุณเนี่ยเป็นคนที่มีอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยเก็บความรู้สึกอารมณ์ได้ดี นะครับไม่มีใครรับรู้ถึงความรู้สึกของคุณว่าชอบหรือชัง นะครับแล้วก็จะเป็นที่รักใคร่ของผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย นะครับอยู่ในเรือนพฤหัสบดีก็ถือว่าเป็นคู่สัมพันธ์ดีในดวงชะตา นะแล้วก็ไปสัมพันธ์กับดาวอาทิตย์นะครับก็ถือว่าดี นะ สัมพันธ์กับ ดาวเกตด้วยนะครับการรายจ่ายของคุณก็จะมากขึ้นด้วยเช่นกัน นะตำแหน่งดาวศุกร์ก็เป็นมหาจักร มหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันหยงฉิง นะครับดาวศุกร์เกี่ยวข้องกับกิเลส สมบัตินะความความรักความใคร่ต่างๆเนี่ยคุณต้องอดทนลุยต่อสู้ ถึงจะประสบผลความสำเร็จ นะครับไม่ได้มาโดยง่าย นะเพราะฉะนั้นสิ่งใดได้โดยง่ายไม่ใช่แล้วมันต้องมีเบื้องหน้าเบื้องหลัง นะครับแต่เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเหนื่อยถึงจะได้ถึงจะดีในดวงชะตา นะดาวศุกร์ก็ไปอยู่ที่ราศีธนูนะครับเล็งชาวลัคนาราศี เมถุนเนี่ยนะก็ไปอยู่เมถุนเนี่ยนะครับก็เป็นอุดมเกียรติแล้วเป็นพินทุบาทด้วย นะ ส่งผลให้คุณอาจจะเป็นคนที่ร้อนอกร้อนใจในช่วงระยะเวลานี้ นะครับเออเพราะฉะนั้นก็ต้องใจเย็นๆกันนิดนึง นะดาวศุกร์ย้ายเวลาตีสองสิบสี่นาที นะครับดาวศุกร์ย้ายวันนี้วันดีไหมโอ้เป็นอุบาทมันก็แบบอุบาทอุบาทนะเออ <laughs> นะ โอเคแล้วก็ดาวอังคารติดพิษนาคอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนิภัยทางน้ำ นะเรื่องเดือดร้อนต่างๆต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับ โอเค ในดวงชะตาเนี่ยนะ ปรากฏการณ์ผ่าดาวทูเดย์ก็ผ่านไปแล้ว เดี๋ยวจะมาเริ่มต้นที่ ชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ในดวงชะตาเนี่ยเพราะฉะนั้นชาวราศีเมษเนี่ยดวงคุณวันนี้คุณอาจจะได้รับ หรืออาจจะได้ อะไรสักอย่างหนึ่งเข้ามาในวันนี้ งานก็ได้จดหมายก็ได้ คำสั่งก็ได้ นะครับซึ่งแตกต่างกันในดวงชะตา ดาวการเงินของคุณเนี่ยมาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วนะครับ กระดุมพระสู่พระคุณจะมีความสุขในเรื่องของการเงินการทอง นะครับรวมถึงคนรักคู่ครองก็สนับสนุนส่งเสริมในเรื่องเครดิตนะครับให้กับเจ้าชะตา ก็เป็นไปในทิศทางที่ดีวันนี้เงินคุณมาแล้ว เออไม่รู้เงินอะไรอะนะเออเพราะฉะนั้นก็ ใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นนะครับในดวงชะตาส่วนในเรื่องงานคุณก็จะมีความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้น นะครับแต่ดาวประจำตัวไม่ดีเพราะฉะนั้นวันนี้ให้ระวังอุบัติเหตุอย่างน้อยๆมีดบาดกระดาษบาดนะ ต่อมาเลยชาวลัคนาราศีพฤษภ ราศีพฤษภวันนี้โชคลาภเข้าถือว่าดีในดวงชะตาวันนี้จ่ายแหลกเก็บทรัพย์ไม่อยู่รายจ่ายเยอะมาก นะครับในดวงชะตาดาวประจำตัวก็ไปอยู่ในภพมรณะตนุมรณะ เพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภเนี่ยนะต้องดูแลตัวเอง ในเรื่องของสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บ ไม่พอรวมถึงในเรื่องของลมพัดลมเพด้วย นะครับเออสองเด้งเลยนะเพราะฉะนั้น ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปไหนอยู่บ้านสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรม ก็จะเป็นมงคลในดวงชะตา นะครับถือว่าคุณมีความเสี่ยงในดวงชะตา นะเพราะฉะนั้นก็ระวังในเรื่องของโควงโควิดอะไรอย่างประมาณนี้นะ เออส่วนในเรื่องของการเงิน นะครับดวงชะตาในวันนี้การเงินก็ถือว่าได้เงิน นะก็เป็นปกติในดวงชะตาของคุณ นะวันนี้การเงินเนี่ยนะครับถ้าติดขัดมีปัญหาอะไรเนี่ยวันนี้การเงินคุณจะปลดล็อก จะสามารถผ่านไปได้ในดวงชะตาในเรื่องของเงินของคุณนะ ต่อมา ชาวลัคนาราศีเมถุน ราศีเมถุนเนี่ยวันนี้คุณอาจจะมีปัญหาอุปสรรค นะครับมีคนอาจจะมางัดข้อกับคุณ นะครับไม่ทำตามคำสั่งคุณ มีปัญหาหรือมาแข่งขันอะไรก็แล้วแต่ นะดาวประจำตัวของคุณเนี่ยก็อยู่ในภพมรณะ คุณก็มีความเสี่ยงนะ ในเรื่องของสุขภาพร่างกาย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณ ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าออกไปไหนนะอย่าไปติดโควงโควิด ด้วยเช่นกัน นะครับเออเพราะฉะนั้นพฤษภกับเมถุนเนี่ยต้องระวังเหมือนกัน นะส่วนในเรื่องของการงานเนี่ยนะครับถ้าใครติดต่องานกับต่างประเทศก็ถือว่าเป็นผลดี นะหรืองานคุณอาจจะต้องเดินทางไกล นะครับ เพราะฉะนั้นเดินทางไกลเดินทางไปเลยถือว่าดีในดวงชะตา ระวังในเรื่องของ อ่าคดีความไว้ด้วย นะครับในดวงชะตาคุณในเรื่องของการเงินเนี่ยดาวพระจันทร์ก็ อยู่ในภพพันธุนะมีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับครอบครัว ครอบครัวญาติพี่น้องต่างๆนะวันนี้คุณระวังนิดนึงอาจจะมีปัญหานะครับ นะมีคน มีเป็นมีปัญหากับคุณนะระวังนิดนึง ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎเนี่ยดาวประจำตัวก็อยู่ในภพสหัสชะ นะครับก็เป็นราชาโชคนะคือคุณออกสังคมนู่นนี่นั่นเนี่ยถือว่าเป็นผลดีวันนี้ออกสื่อออกสังคมดี นะครับจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีในดวงชะตาแต่ในเรื่องงานต้องระวังเรื่องเสียหาย มีปัญหาอุปสรรค นะครับคุณอาจจะมีเรื่องอึดอัดทุกข์ใจเกี่ยวข้องกับ ความรักเกี่ยวข้องกับมิตรเกี่ยวข้องกับ ครอบครัว นะหรือความรักประมาณนี้เรื่องอึดอัดใจนะครับเพราะดาวศุกร์ก็เป็นอริในดวงชะตา นะต้องระมัดระวังไว้นิดนึงลาภะเป็นอริโชคลาภเก็บไม่ค่อยอยู่ นะครับช่วงนี้คุณอาจจะอยู่บ้านไม่ค่อยติด นะอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางไปนู่นไปนี่ไปนั่น นะเออเพราะฉะนั้นถ้าคิดมากจนเกินไปนะคุณก็ติดต่อมาดูดวงชะตาส่วนตัวกับอาจารย์ นะครับแต่ก็จะแม่นยำยิ่งขึ้น นะในดวงชะตานะครับ <laughs> ต่อมาชาวลัคนาราศี สิงห์ ราศีสิงห์เนี่ยดาวศุกร์ไปอยู่ในภพปุตตะนะครับการงานคุณมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น งานอาจจะมากขึ้นเหนื่อยงานมากขึ้น นะครับช่วงนี้คุณจะมีรายได้พิเศษเข้ามาแบบลับๆนะครับคือเงินที่คุณได้มาเนี่ยมันจะรับแบบไหนก็แล้วแต่เนี่ยก็ถือว่าคุณได้เงินแล้วกัน นะส่วนในเรื่องของ ความรักเนี่ยดาวคู่ไปอยู่ในภพกัมมะ หมายถึงคู่ครองส่งเสริมในเรื่องการงานให้กับเจ้าชะตา ดีในระดับหนึ่ง นะครับไม่มั่นคงถาวร นะเพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักของชาวราศีสิงห์เนี่ยนะ คืออย่าไปหวังอะไรมาก ในช่วงปีครึ่ง นะครับ ไปถึงนู่นน่ะ ที่ดาวราหูย้ายอีกทีนะประมาณ ช่วง ถ้าจำอยู่ดูนี้ ราหูย้ายอีกทีหนึ่งนู่นสามสิบมีนาคมหกห้า นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ความรักไม่มั่นคง นะครับ ถ้ามีเดี๋ยวก็เลิก หรือถ้าความรักเกิดแสดงว่าคู่เวรคู่กรรม นะฉาบฉวยนะครับ ระวังฟันแล้วทิ้งนะแต่ของชาวลัคนาราศีสิงห์ นะครับ หลายคนบอกโอ้ยดีนู่นนี่นั่นโถดาวเป็นนิด โอ้ยเสื่อมที่สุดต่ำมาก นะ แหมดีตรงไหนอะนะเออถ้าฟันแล้วทิ้งอะนะโอเคนะ ต่อมานะครับ ชาวลัคนาราศีกัน ชาวราศีกันเนี่ยในดวงชะตาเนี่ยดาวประจำตัวก็อยู่ในภพ พันธุ นะอยู่ปุตตะอยู่ปุตตะ ตาไม่ค่อยดีนะนะ แก่มากอะ เออ วันนี้ดาวศุกร์ก็ไปอยู่ในภพพันธุนะครับ เพราะฉะนั้นคุณมีรายจ่ายนะเกี่ยวข้องกับครอบครัวญาติพี่น้องนู่นนี่นั่น นะครับ ก็จะมีความสุขมีความสำเร็จที่ดีในดวงชะตาก็จะมีความมั่นคง มีความเป็นปึกแผ่นเพิ่มมากขึ้น นะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยดาวคู่ครองนะครับ ก็มีเกณฑ์การปรุงเสริมเติมแต่งให้ตัวเองดูดีและทันสมัยเพิ่มมากขึ้น นะครับ ในดวงชะตาวันนี้คู่ครองคุณอาจจะดุนิดนึง หาของชาวลัคนาราศีกันนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี ตุล ชาวราศีตุลเนี่ยดวงคุณในเรื่องของงานเนี่ยไม่ต้องไปคิดมากเดี๋ยวมันมาของมันเอง อย่างไม่คาดฝัน เพราะดาวกัมมะเป็นราชาโชค นะครับ คนอื่นแข่งขันกันแทบตาย แต่คุณอยู่เฉยๆส้มมันหล่น ประมาณนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยนะ คุณมีโอกาสที่ดีแต่วันนี้จ่ายแหลกเก็บทรัพย์ไม่อยู่ นะครับ ระวังจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งในเรื่องของความรักด้วย ต้องระมัดระวัง ดาวประจำตัวคุณเนี่ยไปอยู่ในภพศาสตร์ช้า นะครับ ส่งผลให้คุณเนี่ยจะเป็นที่ยอมรับในสังคมมีเสน่ห์ นะ วันนี้คุณมีความมั่นคงนะครับ จะมีรายได้ สิ่งที่ดีเข้ามานะในดวงชะตาของคุณ นะครับ เออ จะมีโชคลาภลอย นะ จะมีสิ่งที่ดีเข้ามาอย่างไม่คาดฝันนะครับ ต่อมา ชาวลัคนาราศีพิจิก ราศีพิจิกชะตาชีวิตของคุณเนี่ยนะครับ วันนี้คุณมีเกณฑ์การเดินทางไปทำกิจกรรมกับครอบครัวต่างไกลนู่นนี่นั่น นะ หรือทำงานกันเป็นหมู่คณะ นะ มีเกณฑ์การเดินทางนะครับ หรือให้ระวังการ มรณะ นะของญาติพี่น้อง ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะครับในเรื่องของสุขภาพร่างกายไว้ด้วยนะ ในเรื่องของ อ่าการงาน นะครับดวงคุณดาวพระอาทิตย์ในวันนี้ถือว่างานอาจจะเหน็ดเหนื่อยนะครับแต่แต่ในเรื่องของการเงินคุณเนี่ยทำธุรกรรมก็ผ่านประสบผลความสำเร็จสมหวังนะจะมีโชคลาภจากแดนไกลนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ชาวราศีธนูเนี่ยดวงชะตาคุณนะครับดาวพระศุกร์เข้ามาทับกลุ่มลัคนาอาริวิ่งเข้าหาตัวเพราะฉะนั้นปัญหาหรืออุปสรรคหรือศัตรูก็เข้ามานะอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยในการแก้ไขปัญหา นะครับหรือว่าต้องทำให้ดีที่สุดถึงจะประสบผลความสำเร็จ นะครับลาภก็เข้าด้วยเช่นกันเออทุกขลาภนะ มีทั้งดีและไม่ดีนะอย่าไปคิดมาก นะในดวงชะตาขอให้คนอดทนเข้าไว้นะครับยังไงคุณก็ทนได้อยู่แล้วนะทนเพื่ออยู่หวังต่อสู้เพื่อการฝึก นะเออ ระวังบริวารจะมีปัญหากับคุณในวันนี้ นะครับมีเรื่องเสียหายมีปัญหาอุปสรรค นะในเรื่องของการเงินก็ถือว่าเป็นปกตินะ วันนี้อาจจะมีเกณฑ์การงอนง้อกันการทะเลาะกันนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร ราศีมังกรชะตาชีวิตคุณเนี่ยวันนี้คุณมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจ นะครับหรือมีคำสั่งหรืออะไรสักอย่างหนึ่งในวันนี้เข้ามา ดาวพระศุกร์ก็อยู่ในภพวินาศ นะครับปุตตาไปวินาศเนี่ยจะให้ระวัง ในเรื่องของบุตรบริวารจะมีปัญหานะเกิดเรื่องเสียหายเกิดขึ้นในเรื่องของงานก็มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะครับงานคุณเนี่ยอาจจะเหน็ดเหนื่อยมากเป็นพิเศษ นะครับทำให้คุณมีรายจ่ายมากไปด้วยเช่นกันมีเรื่องเสียเงินเสียทอง นะครับบางคนมีโอกาสที่จะเปลี่ยนงานย้ายงานถ้ามีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงคุณเปลี่ยนไปเลยถือว่าดีในดวงชะตาของคุณ นะ ต่อมา ชาวราศีกุม ราศีกุมเนี่ยนะครับดาวศุกร์เข้าสู่ภพลาภะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยพันธุลาภะคุณจำไว้เลยเลขบ้านเลขรถของคุณ ในช่วงนี้จำไว้เลยนะครับเออเพราะฉะนั้นไม่รู้นะบ้านคุณเลขอะไร นะ ไปจนถึงนู่นน่ะสิ้นเดือนมกราคม นะครับเพราะฉะนั้นเลขบ้านเลขรถของคุณดีนะแล้วคุณก็จะมีความสุขชาวราศีกุมในช่วงจังหวะนี้ชีวิตคุณจะมีความสุข นะครับในเรื่องของโชคลาภ เออวันเนี้ย <laughs> เพราะเป็นดวงเพราะเป็นดวงรายวัน นะเออเพราะเป็นดวงรายวันนะครับหรือ ถ้าดวงชะตาใครตามเกณฑ์อายุโหรตกภูมิพระพุธ นะคุณก็มีโอกาสที่จะมีเงินมีทองมีความร่ำรวยที่ดีในดวงชะตา นะครับ ต่อมา เออนิดนึงวันนี้ชาวราศีกุมต้องขอพรจากพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆโตๆนะครับหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเนี่ยจะประสบผลความสำเร็จ ขอในเรื่องของโชคลาภหรือขอในเรื่องใดก็แล้วแต่วันนี้ของชาวราศีกุม นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมีน ชาวราศีมีนเนี่ยนะครับ วันนี้ในดวงชะตาคุณเนี่ย จะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือมิตรช่วยเหลือในเรื่องของผลประโยชน์ ที่ดีนะครับ แต่ก็ต้องระมัดระวังความเสียหายที่จะเกิดขึ้นขึ้นด้วย อย่างไม่คาดฝัน นะครับ ในเรื่องของการงานเนี่ยดาวพระพฤหัสบดีอยู่ภพราพะนะวันนี้ดาวการงานถือว่าคุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดี ในดวงชะตาอาจจะมีความคิดมีไอเดียโปรเจกต์นู่นนี่นั่น นะถามว่าสำเร็จไหมสำเร็จนะครับ ดาวศุกร์เข้าอยู่ในภพกัมมะ ในดวงชะตาของคุณ สัตว์ช้ากลับมาเนี่ยเพื่อหรือสังคมส่งเสริมในเรื่องงานให้คุณเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ งานต่างถิ่นต่างแดนไกล นะครับ โลกออนไลน์โซเชียล WhatsApp ไฮไฟนู่นนี่นั่น นะส่งแพ็กลิงก์ติ้งติ้ง <laughs> ก็ถือว่าดีด้วยเช่นกัน วันนี้คุณมีรายจ่ายเก็บเงินไม่เคยอยู่ ต้องระวังให้นิดหนึ่งในเรื่องของการเงินมีเรื่องเสียเงินเสียทอง นะครับ ของชาวราศีมีนนะ โอเค อันนี้ครบแล้วทั้ง สิบสอง ราศี นะครับ เดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ดูให้เพิ่มเติม นะว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะ ชึบ ใบที่หนึ่งนะครับ ชึบใบที่สอง สาม ให้เวลาสิบวินะครับ เริ่ม เช็คโงสาสีโงฉิกป่วยเก้าจับ อ่าฉิกป่วยเก้าจับ คนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้ฟ้า Wheel of Fortune นะครับ เพราะฉะนั้น ตกใจหมดเลยลูกแก้วหล่น เออกระปุกยาหล่น <laughs> ยายาไม่ใช่ยาคุมแล้วกันนะ เออสมุนไพรนะ อันนี้นะในดวงชะตาคุณเนี่ยถือว่าคุณจะมีโอกาสที่ดีมีโชคลาภนะครับ ในเรื่องงานก็ประสบผลความสำเร็จเงินก็ดี นะครับ ชีวิตในเรื่องของความรักก็มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะครับ ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่สองวันที่คุณได้ปุ๊บ สิบดาบแหมเจ็บหน้าดูเลยนะ เจ็บนี้อีกนาน การงานของคุณเนี่ยระวังการตกงานจะมีปัญหาในเรื่องงาน นะครับ หรือถ้าคุณทำงานเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรม ขายเหล็กนู่นนี่นั่นนี่ก็ถือว่าดี ในเรื่องของการเงินระวังเงินจะช็อต นะครับ เงินไม่ได้ไฟดูดนะ ติดขัดมีปัญหาช็อตในเรื่องของการเงิน ในด้านความรักนะครับ ก็ไม่ดีนะครับผิดหวัง ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่สามวันนี้คุณได้ฟุก เก้าไม้เท้า เพราะฉะนั้นดวงชะตาคุณเนี่ยวันนี้คุณอาจจะมีความหวาดระแวง ในสิ่งต่างๆนะครับการการงานก็หงุดหงิด มีอยากคุณอาจคิดที่จะเปลี่ยนย้ายเปลี่ยนงานย้ายงานก็ได้ ในเรื่องของการเงินฝืดเคืองติดขัด นะครับความรักก็มีเรื่องหึงหวงกัน เออเพราะฉะนั้นก็อย่าหึงหวงกันมากจนเกินไป นะเออในดวงชะตา โอเคอันนี้คือคำทำนายพยากรณ์โดยภาพรวมนะครับทั้งสิบสองราศี นะเพราะฉะนั้นดวงชะตาในวันนี้ถ้าวัดเลทถ้าจัดอันดับ นะครับคนที่ไม่ดีเลยเนี่ยนะ คนที่ไม่ดีเลยก็คือ อ่า นี่ นี่ พฤษภ เมถุน เมถุนวันนี้คุณไม่ค่อยดีนะ ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะครับเออ คนที่ดีสุดเนี่ย ก็จะมี เมษนะครับเมษก็ ครึ่งครึ่งกลางๆนะ เมษก็ครึ่งครึ่งกลางๆตุลก็ดี นะครับเออนะเพราะฉะนั้นก็พยายามไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติธรรมก็จะเป็นมงคล ในดวงชะตานะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ